สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี แฟนคลับ ทุกคนทุกท่านนะครับ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วครับ พี่น้องครับ เกิดอิหยังขึ้นนะครับ เกิดอะไรขึ้น บอสโจเราโพสต์เลยกลางดึกครับ ประมาณตีหนึ่งนะครับ เรื่องนี้ ในฐานะที่เราเป็น เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ในบริบทของบอสโจนะครับ ที่เป็นหัวหน้าผู้นำทีมงานเนาะนะครับ เราโพสต์ขึ้นมาแนวนี้ เอฟ ซี แฟนคลับคือจั่งเฮานี่นะครับ เอฟ ซี แฟนคลับศิลปินที่อยู่ในวงนี่ครับ หยุดไม่ได้นะครับ หยุดความคิดนั้นไม่ได้ ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ บอสโจเราได้โพสต์ เดี๋ยวผมสิอ่านสู่ฟังนะครับ เดี๋ยวผมสิอ่านสู่ฟังนะครับ หมอลำบ่มีคุณภาพนะครับ หมอลำคอนเทนต์ หมอลำกระแส ถ้าว่าแม่นสาวน้อยก็คืออะยะซุมื้ออยู่คน เล่นแล้วเจ้าภาพก็จ้างต่อแทบทุกวันนะครับ ไปปิดวิก เก็บสังกะสีนะครับ คืออะยะอยู่ซั้นเด้ ปีหกแปดกะสิสองร้อยงานแล้วเจ้าแล้วจ้านะครับ หรือหมอลำคุณภาพวัดกันตรงไหน หรือหมอลำคอนเทนต์ดีไม่ดีตรงไหนนะครับ หรือหมอลำกระแสมันมีดีไม่ดีอย่างไรนะครับ วรรคท้ายครับ พูดตรงๆมาหน่อยสิ จะเอาเอ้ยเอาอคติหรือลำเอียง หรือคิดแค่เอาความคิดเห็นส่วนตัว ชอบไม่ชอบ แล้วมาพูดต่อสาธารณชน แบบนี้เขาเรียกมารยาทนะครับ ขนาดโพสต์กับตีหนึ่งครับ คนกดไลค์กดแชร์ครับ อายะครับ ผมไปอ่านต่อในคอมเมนต์นะครับ บอสโจละวาครับ จะว่าให้วงไหนก็ช่าง ผมว่ามันไม่สมควร ถึงจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัว แต่มาพูดต่อสาธารณชน มารยาทไม่ดีงามนะครับ จะมาสถาปนาตัวเองเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานยังไงก็ได้ ไม่สมควรนะครับ นี่แล้วก็ว่าต่อมาอีกบัดนี้นะครับ เสพติดการทำคอนเทนต์แบบนี้ไง คิดอยากจะว่าใครผ่านโซเชียลหรือมีตัวตนได้เพราะทำแบบนี้ก็เลยหยามใจ กับการเฮ็ดคอนเทนต์แบบนี้ ทั้งที่มันไม่ควรทำเขาเรียกเสียมารยาท คนพิมพ์ต้งเต้งเต้งแล้วก็ว่าวงไหน พูดมาเลย เอ่ยชื่อมาเลยถ้าแน่ อืม นะครับ เดี๋ยวเจอทัวร์ลง แล้วก็สิว่าบ่ได้ว่าให้วงสาวน้อยเด้ แบบนี้ เอาตรงๆ จะว่าให้วงใด ก็ไม่สมควรมารยาทมาว่า อืม ถามถึงผมเนาะ คือตอนนี้นะครับบ่เว้นป๋าชงป๋าช่วยก็ไปส่งสติกเกอร์กำลังใจครับ บุคลากรในวงครับ นะครับก็ไปพิมพ์ครับ ตอนนี้ครับ นี่ฮะ ถ้าพี่น้องอยากรู้รายละเอียด นะครับ บอโจเราโพสต์สาธารณะ สื่อโซเชียลเล่านะครับ Facebook เราโพสต์สาธารณะ การที่มี เขาเอ่นว่าพื้นที่สาธารณะได้มีผู้ติดตามเยอะนะครับ เราบ่เคยใส่นะครับ พื้นที่สาธารณะของตัวเองนะครับ ไม่เคยใช้ฐาน เอฟ ซี ของตัวเองนะครับ ไปให้ร้ายแก่ผู้อื่นนะครับ ไปทำร้ายแก่ผู้อื่นผู้ใด นะครับ แต่ในเมื่อ มีคน หรือใครใดๆก็ตามแต่ นะครับ พยายามทำลาย องค์กร สาวน้อยเพชรบ้านแพง เล่าก็สิมาโพสต์แนวนี้แหละครับ โพสต์ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ผนังทองแดงกำแพงเหล็กสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหละครับ เป็นเกาะกำบัง ซอยเบิ่งแง่ง นะครับ ผมสิบ่สาดแสงไฟไปหา คนเหล่านั้นให้พ่อแม่พี่น้องเข้าไป Facebook ส่วนตัวของบอสโจแล้วไปหาข้อมูลเอง นะครับ แล้วให้ไปหาข้อมูลเอาเอง นะครับ ผู้ใดสิเปิดมาว่าเป็นย้อนคลิปนี้ เป็นย้อนผู้นี้ แล้วแต่เพิ่นสิเปิด แต่ผมบ่เปิดให้พี่น้องไปหาเอาเอง วุฒิภาวะของคำว่า เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพงมีอยู่ใน ดี เอ็น เอ ครับ ผมมั่นใจ นะครับ ผมมั่นใจ นะ เออ ผมก็บ่ฮู้เนาะว่าการที่เพิ่นเว้าเนี่ยว่าให้ไผ ผมก็คิดจั่งหนึ่งเดะ โอ้ ที่เลาเว้าเนี่ย สาวน้อยมีเบิดครับ หนึ่ง มีกระแส สอง คุณภาพ นะครับ สาม เครื่องเสียง สี่ ทุก ทุกอย่าง แล้วผมอยากสิตั้งคำถามอย่างหนึ่งว่า นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ชอบผู้บริหารนะ ไม่ใช่ว่าไม่ชอบศิลปินนะ แต่มันบ่คือหมอลำหมู่ เอ้า แนวใดอีก สงสัยเพิ่นสิบ่ได้ว่าให้สาวน้อยดอก เนาะ แม่นบ่ครับบอสโจ เพราะว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือหมอลำหมู่ครับ คันว่าบ่มักผู้บริหารก็บ่แม่น นะ คันว่าบ่มัก อั่น ศิลปินก็บ่แม่น แสดงว่านั่งร้านผิดครับ <laughs> แสดงว่านั่งร้านผิด อืม รู้จักบ่นั่งร้านพี่น้อง อ่า แสดงว่านั่งร้านครับ แสดงว่าเพิ่นบ่มักนั่งร้าน เออ เพิ่น เพิ่น เพิ่นมักอยู่ศิลปินน่ะ เออ เพิ่นก็มักผู้อยู่ผู้บริหาร เด้อบอสโจ นั่งร้านผิด เออ ข้อยงึดนะครับ อืม แล้วสิบอกให้เด้อ คำพูดคำพูดนี้ของผมมันได้กลับมาใช้จริงๆ ผมบอกกับพ่อแม่พี่น้องครับ ผมเคยบอกว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงณตอนนี้ ย้ำเลยว่าณตอนนี้นะครับ จ้างอยู่ทุ่งนาคนก็สินำไปเบิ่งนะครับ ถ้าเพิ่นว่างเพิ่นก็สินำไปเบิ่งครับ ถ้าฝนบ่ตก อ่า ถ้าน้ำบ่ท่วม หิมะบ่ตก <laughs> เออ แม่นเอาไปลงกลางทุ่งนาคนก็สิเข้าไปเบิ่ง จำไว้เลยครับ อ่า ผมก็บ่รู้ว่าการที่ออกมาแสดงความคิดเห็นแบบนี้นะครับ เพิ่นรู้บ่ว่ามันเป็นการปล่อยพลังลบให้กับคณะใดก็ตามแต่ ผมไม่ได้หมายความว่าแค่เฉพาะคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทุกคณะ ถ้าผู้ใดเป็นเจ้าของวงนะครับ อ่า ที่เพิ่นบ่ได้เอ่ยชื่อ เพิ่นเอ่ยชื่อเดะ เอ่ยชื่อวงที่ ที่ ที่เพิ่นมักอยู่ เพิ่นว่าเพิ่นเอ่ยชื่อมา แล้ววงที่เพิ่นบ่ได้เอ่ยชื่อมา หมายความว่ายังไง อ่า มันหมายความว่าจั่งใด ในเมื่อพาดมีการเว้าถึงวงอื่น แล้ววงที่บ่เว้าถึงเดะ หมายความว่ายังไง อืม นะครับ ให้พี่น้องไปหาเอา อันนี้ต้องขอโทษขออภัยอีหลีครับ ผมสิบ่ฉายแสงไปหาคือกัน บอสเลาก็บ่ฉายแสง แต่เลารู้ว่าเฮา เอฟ ซี สาวน้อยมีคุณภาพครับ นะครับ แล้วผมสิบอกเด้อสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ มีเงินก็จ้างบ่ได้ตอนนี้เพราะว่าคิวมันเต็ม ไปฮอดปีเจ็ดศูนย์แล้ว เพิ่นโพสต์ทันได้เบิดซื่อๆ เออ ผมเฮ็ดโปสเตอร์ซอยเพิ่นขนาดแค่นิดๆส่งมาให้ผมเนี่ย ยังไปฮอดปีเจ็ดศูนย์แล้ว เออ ศูนย์ เฟซบุ๊กล่มแล้วว่าศูนย์แล้ว มาอ่านข่าวนี่ก็เลยไปหาข้อมูลศูนย์คักกว่าเก่าอีก โอ้ย เอ้า พี่น้อง เป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กกันนะครับ เพิ่นอาจสิบ่ได้เว้าให้เราดอกนั่งร้านผิดพู้นนะครับ เพิ่นบ่มักนั่งร้านพู้นล่ะนะครับ อืม สาวน้อยเพชรบ้านแพงคือหมอลำหมู่ครับ อืม จ้างอยู่ไสคันมีเวลาผมก็ไป คันซั้นผมบ่ดิ้นสะเดิดสะดงไปดอกครับ นะครับ ไปฮอดห้าโมงแลงกลับฮอดเรือนตีสามผมยังไป อ่า นะครับ เป็นไดครับ อืม โอ้ย บอกบ่จบเว้ย พี่น้องไปหาข้อมูลเดี๋ยวนี้เลย แล้วก็พี่น้องอย่าลืมกลุ่มปิดรอบนี้เก้ามื้อ นี่แนวมันสิม่วนไปหน้านะครับ อ่า อย่าลืมทักไปได้ที่สาวน้อยเพชรแฟนเพจ มีพี่แม่นมณีวรรณนะครับ ผู้หนึ่งแล้วล่ะ แล้วก็เจ้าของผลงานเพลง อันข้อยคาศูนย์อยู่ เดี๋ยวเปิดเบิ่งก่อน เปิดเบิ่งก่อน ภาพบ่ต้องชัดดอก ฟังเสียงเอาเนี่ย ผมว่าผมยังเว้าคือกว่าเดะอยู่นี่ เออ เว้าอิหยังก็ได้ตัวเว้าแล้วให้มันให้พลังงาน ให้มันให้พลังบวกแก่คนอื่น เว้าจั่งใดก็ได้ตัวบ่ต้องให้พลังลบแก่คนอื่นแหม เออ ข้อยนายนะครับ เจ้าของผลงานเพลงหลงมักเมียเขาครับ นะครับ อ่า เจ้าของผลงานเพลงหลงมักเมียเขานะครับ จิมมี่สิทธิพล สิมาขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็เซอร์ไพรส์เด็ดนะครับ สิมีโชว์พ่อโจอุ๋งอิ๋ง นี่คือสิ่งที่ต้องการนะครับ นี่คือสิ่งที่ต้องการนะครับ แล้วเดี๋ยวอีกนิดนึง ขอบพระคุณที่ฟังสิมาจนจบแล้ว การที่ออกมาแสดงความเห็นหรือพูดแบบนี้ครับ มันเฮ็ดให้ผู้ที่เพิ่นสิมาจ้าง วงใดก็สร้างบ่ใช่แค่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เพิ่นก็สิมีความคลอนแคลนแล้วว่านะครับ เฮ้ย วงนี้สิเป็นคือเขาว่าบ่วะ บ่ม่วนเบิ่งแล้วคนบ่มัก มีผลต่อเจ้าภาพ แล้วทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวงไหนก็ตามแต่ ผมไม่ได้บอกแค่ว่าแค่วงสาวน้อยนะครับ ไปหาข้อมูลเอา โชคดีไม่ใช่พี่น้องครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ใส่เสียงพี่แม่มณีวรรณกับบอสโจนะครับ เมื่อยคักมักเมียเขาจวดจาดฟาดปึ้มไปต่อ เดี๋ยวก็ถามฟังของพอการใช้นำ สวัสดีครับ